สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Educator หนึ่งศูนย์หนึ่ง วันนี้พบกับรายการชื่อดังแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อีกแล้วนั่นก็คือรายการมหาลัยทิพย์มหาลัยทิพย์ของเราได้ดำเนินมาถึงตอนที่สามแล้วที่ตอนนี้เนี่ยเป็นตอนที่น้องๆหลายคนเรียกร้องกันมาอย่างมากเลยเพราะเป็นสายอาชีพที่หลายๆคนอยากเข้านั่นก็คือตอนจากเภสัชสู่ทันตแพทย์วันนี้เราขอเชิญแขกรับเชิญน้องแก้ม อยากให้น้องแก้มเนี่ยแนะนำตัวหน่อยลูก
สวัสดีนะคะ ชื่อพี่แก้มนะคะ ตอนนี้เรียนอยู่ชั้นปีหนึ่งคณะทันตแพทย์มหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ
พี่ได้ข่าวมาว่าน้องแก้มได้ซิ่วด้วยใช่ไหมลูกซิ่วมาจากคณะเภสัชสู่ทันตแพทย์อยากให้เล่าประสบการณ์ซิ่วหน่อยว่าเป็นยังไง
ตอนแรกสอบพร้อมเด็กหกสามเนี่ยแหละ สอบติดคณะเภสัชมหาวิทยาลัยมหิดล แล้วก็เริ่มเรียนไปก่อนปีหนึ่ง จริงๆแก้มอยากเป็นหมอไม่ก็ทันตะอยู่แล้ว แต่ว่าขี้เกียจตอนช่วงมหกแล้วคะแนนมันออกมาเอ็นได้เภสัชก็เลยเลือกที่จะเรียนเภสัชไปก่อนปีหนึ่ง สิ่งที่ทำให้อยากซิ่วก็รู้สึกว่าเราไม่ได้เป็นคนชอบเคมีตั้งแต่มปลายเพราะว่าเข้าใจยากและทำโจทย์ได้ไม่ดี พอมาเรียนเภสัชก็ยิ่งทำให้รู้ว่าเรายิ่งไม่ชอบเคมีใหญ่เลย ก็เลยตัดสินใจลาออกแล้วก็ซิ่วค่ะ
ช่วงที่เป็นเด็กซิ่วหลายๆคนจะรู้เนาะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่นานน้องแก้มท้อใจบ้างไหมแล้วอะไรที่ทำให้น้องแก้มสามารถ move on จากการท้อใจระหว่างที่อ่านหนังสือหนึ่งปี
ถามว่าท้อไหมมีท้อตอนแรกตอนที่คะแนนออกตอนเด็กหกสามได้ประมาณห้าสิบเก้ากว่าๆเกือบหกสิบแล้วก็ลองยื่นไปเครียดมากว่าแบบจะติดที่ไหนติดหมอติดทันตะหรือเปล่าหรือจะหลุดเภสัชไปเลยเพราะว่าปีที่แล้วเลือกได้หกอันดับแก้มเลือกเภสัชมหิดลไว้อันดับหกเพราะว่าอิงคะแนนเก่าคือไม่หลุดแน่ๆพอเวลาใกล้จะประกาศก็เครียดแต่พอประกาศออกมาแล้วเราก็รู้สึกว่ายังไม่ได้คณะที่เราต้องการมันก็จะรู้สึกมีไฟอยู่ช่วงหนึ่งช่วงที่คะแนนออกใหม่ๆคณะออกใหม่ๆว่าเราติดเภสัชพอเวลาผ่านไปประมาณธันวามกราก็จะเริ่มรู้สึกขี้เกียจหมดไฟมันจะไม่เชิงท้อแต่จะเครียดกับหมดไฟประมาณช่วงกุมภาเครียดมากเพราะว่าเราลองเปิด checklist ดูเราลองทำแบบฝึกหัดบทนี้เราก็ยังไม่แม่นบทนี้เราก็ยังไม่ได้มันจะเป็น feel แบบเครียดมากกว่าสิ่งที่ทำให้หายเครียดก็คือไปเที่ยวไปเที่ยวกับเพื่อนเนี่ยอย่างช่วงโควิดก็ไปแบบใกล้ๆก่อนเหมือนเพื่อนก็รู้ว่าเราเครียดก็จะพาไปกินชาบูพาไปเที่ยวซื้อของก็จะช่วยให้มีไฟขึ้นมาเหมือนหลุดจากการอ่านหนังสือไปสักพักหนึ่งไปทำอะไรที่เราชอบก่อนแล้วพอเรามีแรงค่อยกลับมาอ่านหนังสือต่อดีกว่า
จากหลายๆเทปที่พี่สัมภาษณ์มาทุกคนบอกเหมือนกันหมดว่าต้องพักซึ่งน้องๆหลายคนเนี่ยไม่ชอบพักเพราะกลัวว่าการพักคือการเสียเวลาการพักเป็นอีกทริคหนึ่งที่น่าสนใจอยากรู้ว่าน้องแก้มซิ่วแบบไหนซิ่วแบบหนึ่งปีแล้วก็อยู่บ้านอ่านหนังสือหรือว่าหนูเรียนไปด้วยซิ่วไปด้วย
เรียนไปด้วยซิ่วไปด้วยอย่างของแกมเรียนเภสัชมหิดลเทอมหนึ่งเรียนเหมือนเพื่อนทุกอย่างเลยเรียนไปพร้อมกันมันก็จะเป็นแบบวิชาตอนมปลายชีวะเคมีฟิสิกส์แคลเทอมสองแก้มก็ยังเรียนพร้อมมหาลัยอยู่แต่ว่าเราจะถอนวิชาที่เรารู้สึกว่าไม่ได้ใช้หรือว่ามันยากเกินอย่างเช่นแก้มไม่ชอบเคมีแล้วเทอมสองของมหิดลมันจะเป็น organic chemistry แล้วก็วิชา พฤกษศาสตร์ที่แก้มรู้สึกว่าไม่ได้ใช้แล้วงานมันเยอะแก้มก็จะถอนสองวิชานี้ไปแต่วิชาที่เรายังต้องใช้อยู่แก้มก็จะเรียนไปพร้อมของมหาลัยเลย
สรุปสั้นๆน้องแก้มแนะนำให้เรียนไปด้วยซิ่วไปด้วยเนาะเพราะว่ามันจะได้เป็นการฝึกตัวเองไปในตัวส่วนวิชาไหนที่เรารู้อยู่แล้วว่ามันไม่ได้ใช้ก็ถอนไปเลยถ้าเราไม่ติดเราก็ค่อยกลับไปเรียนใหม่
เรียนไปด้วย ใช่ ใช่ถ้าไม่ติดก็ลงใหม่เก็บพวกซัมเมอร์ก็ได้
เนาะ ใช่มัน เท่ากับว่าเราก็สามารถที่จะเรียนไปได้ด้วยแล้วก็ซิ่วไปได้ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องลาออกใช่ไหมลูก
คณะกสวทสมมติว่าเราจะซิ่วเข้าคณะเดิมอันเนี้ยจะต้องลาออกก่อนถ้าเกิดสมมติว่าเราซิ่วเข้าคณะใหม่อย่างเช่นแก้มจากเภสัชไปทันตะเห็นคะแนนออกก่อนแล้วค่อยลาออกก็ได้ค่ะมันจะช่วงเวลาใกล้ๆกันแต่ว่าทันอยู่
ก็เป็นอีกทริคหนึ่งสำหรับน้องๆที่อยากลาออกเพราะฉะนั้นลองดูกำหนดการให้ดีนะลูกว่าหนูจะลาออกหรือไม่ลาออกยังไงบางทีเราก็ไม่ต้องลาออกเสมอไปบางครั้งเราก็จับปลาสองมือไว้ดีมากลูกอย่างที่รู้กันนะว่าน้องแก้มเนี่ยได้ซิ่วจากเภสัชไปเรียนที่ทันตแพทย์อยากให้เล่าความแตกต่างระหว่างสองคณะนี้คณะทันตแพทย์กับคณะเภสัชศาสตร์
ใช่ ถ้าวิชาเรียนแก้มจะรู้สึกว่าปีหนึ่งพวกคณะอย่างเงี้ยมันก็จะเรียนวิชาคล้ายๆกันก็คือเรียนวิทยาศาสตร์ของมปลายแต่ว่าเนื้อหาลึกขึ้นหน่อยแต่ส่วนตัวแก้มจะรู้สึกว่าตอนที่เรียนเภสัชมหิดลมันจะยากกว่าลึกกว่าเพราะว่าเภสัชมหิดลมาเรียน sec เดียวกับพวกแพทย์ทันตะแบบลงเนื้อหาลึกมากก็อย่างเคมีเขาก็จะแบ่งเป็นปีหนึ่งเทอมหนึ่งเรียน Gen Chem แล้วพออเคมค่อยมาเรียนเทอมสองแต่อย่างปีเนี้ยเรียนทันตะมอนเราก็จะเอาเคมีทุกอย่างมารวมอยู่ในปีหนึ่งเทอมหนึ่งหมดเลยอาจจะไม่ได้ลึกเท่าแต่ว่าเนื้อหาเราก็จะเรียนครบเหมือนกันหมด
หลักๆคือเนื้อหาเหมือนกันแต่ว่าความเข้มข้นไม่ต่างนิดหน่อยเพราะว่าน้องแก้มไม่ได้เรียนมหาวิทยาลัยเดิมย้ายไปที่มหาวิทยาลัยนเรศวร
ใช่ นิดหน่อยค่ะ มอนอ
ซึ่งที่มหิดลอาจจะเข้มข้นกว่าเพราะเขาเรียน sec รวมแต่นเรศวรคือ sec แยกไปเลยเหรอ
ส่วนใหญ่จะเป็นงั้นค่ะเพราะว่าวิชาเนี่ยมันจะเป็นแบบชื่อวิชาฟิสิกส์สำหรับทันตแพทย์เราจะไม่ค่อยเรียนกับคณะอื่น
คือถ้าเราเรียนทันตแพทย์มันจะมีวิชาแยกออกไปให้เราเลยโดยเฉพาะไม่ต้องไปเรียนรวมไหม
ใช่ ทันตะมอนอพิเศษหน่อยก็คือปีหนึ่งเทอมหนึ่งเนี่ยไม่มีแคลเลยไม่มีคณิตเลยสักตัวเดียว
นี่ไงเบิกทางสำหรับใครที่ไม่ชอบคณิตศาสตร์ไม่ชอบแคลคูลัสไปเรียนทันตแพทย์ที่มหาวิทยาลัยนเรศวรแล้วคือตอนนี้น้องแก้มเป็นไงบ้างตั้งแต่หนูเข้าไปเรียนมหาวิทยาลัยนเรศวรทันตแพทย์เรียนหนักไหม
คือเนื้อหามันก็หนักนิดนึงอะค่ะแต่ว่าด้วยความที่เรียนออนไลน์เพื่อนก็จะแบบช่วยๆกันคณะทันตะของมอนอคนมันน้อยทั้งคณะมีหกสิบคนทำให้รู้จักกันเกือบทั้งคณะเพื่อนก็จะมี Discord มีกลุ่มไว้สำหรับทวงการบ้านกันช่วยเหลือกันติวกันก่อนสอบก็มีติวกัน
ช่วยกันเรียนใช่ไหมหกสิบคนก็ถือว่าอบอุ่นอยู่นะพอเข้าไปเรียนรู้สึกว่าใช่ไหมกับทันตแพทย์
ใช่ ก็รู้สึกว่าเขาไม่ได้เน้นเคมีลึกขนาดนั้นอย่างแก้มรู้เพราะว่าตอนที่เรียนเภสัชรุ่นพี่ก็บอกมาว่าปีสองปีสามจะต้องเจออะไรเจอเคมีที่มันลึกขึ้นเราเจอแลบยังไงพอมาของนเรศวรเราก็รู้ว่าปีต่อไปเราจะต้องเรียนอะไร ซึ่งมันคนละแบบกันเรารู้สึกว่าเราให้กับทางทันตะมากกว่า
โชคดีที่เราได้เจอสิ่งที่เฉพาะเจาะจงตัวเองมากน้องแก้มที่เก่งนะรู้ตัวไหมเนี่ยหนูสามารถที่จะสอบติดเภสัชไปสู่ทันตแพทย์ได้แสดงว่าเราต้องมีของเราติดคณะตัว top ๆเลยนะอยากให้แชร์ trick หน่อยว่าทำยังไงให้ติดทั้งเภสัชและก็ทันตแพทย์
ถ้าอย่างแรกเลยคือช่วงตอนเรียนมปลายที่โรงเรียนแก้มจะเป็นเด็กที่แบบในห้องอะฟังแต่ว่าแก้มจะรู้ตัวว่าไม่ค่อยกลับมาอ่านเองเพราะว่าเราไม่ชอบกลับมานั่งงมหนังสือเองเราชอบแบบมีคนสรุปมาให้แล้วเราเป็นคนรับสารมากกว่าเพราะฉะนั้นตอนเอ็นแก้มจะพยายามหาคลิปติวตามช่องทางต่างๆเพราะว่ามันดีกว่าการต้องมานั่งอ่านเองแบบทุกบรรทัดการที่เราไปดูคลิปติวตามช่องนู้นช่องนี้เนี่ยเหมือนพี่ติวเตอร์เขาสรุปมาให้แล้วแล้วเขาก็พัดพวกแนวข้อสอบที่เจอมาในสนามต่างๆเอามาให้เราลองทำก็จะใช้เวลาน้อยกว่าสำหรับแก้มแก้มว่าแก้มเข้าใจกว่ามันแบบเข้าใจง่ายแล้วก็จะมี trick จากพี่ติวเตอร์คนนู้นคนนี้ที่เขาจะเอามาให้เราใช้
ใช่แล้วว่าน้องแก้มเป็นสายเก็บ trick เป็นคนชอบอ่านเองหรือว่าชอบให้คนอื่นสรุปให้
ชอบให้คนอื่นสรุปให้
น้องแก้มเนี่ยเป็นสายเก็บ trick trick มันก็สำคัญนะลูก เพราะเวลาเราทำข้อสอบข้อสอบมันเน้นการแข่งขัน เน้นเวลา มันไม่ได้เน้นความเข้าใจทั้งหมด ใครที่ทำได้มากสุดก็ได้คะแนนเยอะสุดฟังนะขอขอบคุณน้องแก้มวันนี้ที่มาเป็นแขกรับเชิญให้กับรายการมหาลัยทิพย์ของเรา ก็อยากให้น้องแก้มฝากช่องทางในการติดตามหน่อยว่าแบบพี่แก้มเก่งขนาดเนี้ยหนูอยากคุยกับพี่แก้มจังเลยค่ะหนูอยากเป็นทันตแพทย์อยากฝากช่องทางติดตามให้น้องๆไปคุยด้วยได้ที่ไหนบ้างลูก
ถ้าน้องๆคนไหนมีคำถามหรือว่าสงสัยอะไรอยากรู้อะไรเกี่ยวกับทั้งทันตะทั้งเภสัชให้อยากให้รีวิวเนี่ยก็ทักมาที่ ไอ จี แอทแก้มแชร์การค่ะช่วงนี้จะมีกิจกรรมติวฟรีกับเพจ The Educator หนึ่งศูนย์หนึ่ง พี่จะจัดติววิชาเฉพาะแพทย์นะตอนนี้จัดไปได้หนึ่งคลิปแล้วแล้วก็จะมีคลิปต่อๆไปกำลังตามมาน้องๆที่เป็นสายติวฟรีเหมือนพี่สามารถเข้าไปติดตามรายละเอียดได้ที่เพจทาง Facebook ไอ จี The Educator หนึ่งศูนย์หนึ่ง แล้วก็รอรับกิจกรรมดีๆจากทางเพจได้เลยค่ะ
อืมขายไปในตัวซึ่งติวกันไปสดๆร้อนๆการติวฟรีครั้งที่หนึ่งได้รับการตอบรับที่ดีมากทริคเนี่ยแพรวพราวขั้นสุดใครที่เป็นสายติวฟรีห้ามพลาดพี่แก้มติวดีมากครั้งหน้าอยากให้ใครมาออกรายการเราหรืออยากรู้อะไรก็คอมเมนต์มาข้างล่างเลยถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ไปติดตามข่าวสารดีๆจาก The Educator หนึ่งศูนย์หนึ่ง
เด็ก หนึ่งศูนย์หนึ่ง
ขอบคุณน้องแก้มมากเลยนะลูกใครอยากพูดคุยอะไรก็ทักมาได้นะรอตอบอยู่เสมอบ๊ายบายจ้า thank you บ๊ายบาย